กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง กลับมาปฏิบัติธรรม ที่นี่คือ มูลนิธิอาจารย์แนบ อยู่ในจังหวัดนครปฐม แถวถนนพุทธมณฑล มาในโอกาส วัน ส่งท้ายปีเก่าและขึ้นปีใหม่ มาเข้าคอร์สนี้ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันวันจันทร์พอดี และคอร์สนี้ก็เข้าประมาณ ห้า วัน วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง หลังจากที่ได้เฉลิมฉลองกันเมื่อคืน เสียงพลุแถวนี้ดังมาก แต่เราก็นั่ง เจริญสวดมนต์ภาวนาไปตั้งแต่ เกือบ ห้าทุ่มไปจนถึงเกือบตีหนึ่ง ก็คือวันใหม่ ของปีใหม่ ปีนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ก็เป็นวันแรกของปี แล้วก็อยู่ไปจนถึงพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แต่น่าจะ เสร็จภารกิจในช่วงเช้าๆ เก้าโมงเช้าก็จะออกเพราะว่า เรือนที่เราเห็นเนี่ย เป็นเรือนที่มีคนมา มีผู้ปฏิบัติเข้ามาจองอยู่ต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงเทศกาล ในช่วงวันหยุดปีใหม่ เพราะว่า เป็นช่วงที่ อากาศกำลังเย็นสบาย เรือนนี้ที่ ที่อยู่นี้ก็มีคนมาจองต่อแหละ ก็คือพอช่วงบ่ายก็จะมีคนมา เข้าพัก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ช่วงเช้า ก็ต้องรีบ จัดเก็บ สัมภาระให้เสร็จ ก็มาปฏิบัติครั้งนี้ก็ ตั้งใจจะมา เพราะว่า ครั้งล่าสุดที่มาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก็ทิ้งช่วงประมาณ สาม ปี ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่เรื่องของการ วิธีการปฏิบัติว่าที่นี่ ปฏิบัติใน แนวสติปัฏฐานสี่ ก็ต้อง ไปทบทวนว่า สติปัฏฐานสี่เนี่ย มีวิธีการปฏิบัติอย่างไร ก็คือกายเวทนาจิตธรรมารมณ์ ส่วนใหญ่ จะโฟกัสเป็นที่เรื่องเรื่องกาย คือยืนเดินนั่งนอน ดังนั้นก็เลยจะเห็นว่า ทุกเรือนจะมีพื้นที่รอบรอบก็คือระเบียง เอาไว้ให้ผู้ปฏิบัติได้เดินรอบๆระเบียง เป็นการปฏิบัติใน ลักษณะ ในการสำรวจ เวลาเราปฏิบัติว่า ขณะที่เราเดิน หรือเราเปลี่ยนเป็นท่าอื่นๆอิริยาบถเช่นยืน เดินนั่งนอน ก็จะต้องมีพื้นที่ ให้สามารถที่จะ ปฏิบัติในอิริยาบถต่างๆได้ สถานที่ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าๆก็ ร่มรื่นพอสมควรแต่ว่า ช่วงเช้าจะหนาวเย็นพอสมควร ตอนนี้ก็เริ่มอากาศอุ่นๆแล้ว แต่ก็ยังถือว่า อากาศยังเย็นสบายอยู่ ก็อนุโมทนาบุญกับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็โอกาสหน้าก็คิดว่ามีโอกาสก็จะมาอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วง เทศกาล ปีใหม่หรือสงกรานต์ เพราะว่า เป็นช่วงเวลาที่คนออกไปเที่ยวหนาแน่นกันมาก แล้วก็ใช้โอกาสนี้มาพักผ่อนทั้งกายทั้งใจ ก็จะสังเกตว่าจะมีคนเข้ามา ปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง ก็ขอบุญกุศล กับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สาธุ สาธุ สาธุ